เราช่วยกันมาตลอด ช่วยในสิ่งที่เราพอทำได้ และเราจะช่วยกันต่อไป
เปิดเผยรายงานล่าสุดเกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 ของประเทศไทย วันนี้มีผู้ติดเชื้อสะสม 123,066 ราย
ช่วยให้มากขึ้นกว่าเดิม มากพอที่จะมั่นใจ ว่าคนไทยทุกคนจะปลอดภัย
ทาง GC ก็ตั้งเป้านะครับที่เราจะสนับสนุนชุด PPE ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ โรงพยาบาล เจ้าหน้าที่ของรัฐที่ปฏิบัติงานในพื้นที่เสี่ยง เจ้าหน้าที่สาธารณสุข เช่น อสม เป็นต้น เราก็หวังว่าชุดป้องกันเหล่านี้นะครับจะช่วยให้ทุกท่านที่ทำงานในพื้นที่เสี่ยงได้รับความปลอดภัยสูงสุด GC ขอส่งกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับที่ปฏิบัติงานในพื้นที่เสี่ยง เราหวังว่าจะเป็นส่วนเล็กๆ ที่จะช่วยสนับสนุนท่านให้ปฏิบัติงานได้อย่างปลอดภัย ก็ขอส่งกำลังใจและขอขอบพระคุณทุกท่านมาณที่นี้ครับ
ขอบคุณคนไทยทุกคนที่ช่วยกันเสมอมา ล้านความห่วงใยเพิ่มพื้นที่ปลอดภัยให้ทุกคน GC เคมีที่เข้าถึงทุกความสุข